มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน คุมไม่อยู่แล้ว คลัสเตอร์ทหารเรือล่าสุดติดพุ่งสะสม 1,861 ราย จากกรณีวันที่ 1 มกราคม 2565 มีรายงานว่าคลัสเตอร์ทหารเรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี สสจ.ชลบุรี รายงานสถานการณ์โควิดระลอก 3 ผู้ติดโควิดรายใหม่จำนวน 289 ราย คลัสเตอร์ทหารเรือ คลัสเตอร์เขตพื้นที่ทหารเรืออำเภอสัตหีบ พบติดโควิดเพิ่มอีก 10 ราย รวมมีผู้ติดโควิดสะสม 1,861 ราย มีการแพร่อย่างต่อเนื่องไม่สามารถควบคุมได้ครับ ข้าราชการทหารเรือ 9 ราย ทหารเกณฑ์ 1 ราย คนที่พักอาศัยในจังหวัดระยองเข้ามารักษาในจังหวัดชลบุรี 8 ราย สะสม 5,497 ราย และจังหวัดอื่นๆ รวมสะสม 1,883 รายครับ และยังมีรายงานอีก 3 คลัสเตอร์คือ คลัสเตอร์ชุมชนแกะปูชายทะเลบางพระ อำเภอศรีราชา 5 ราย สะสม 16 ราย คลัสเตอร์บริษัทมิโนไทยแลนด์จำกัด อำเภอชลบุรี 5 ราย สะสม 24 ราย คลัสเตอร์บริษัทโคเรียวประเทศไทยจำกัด อำเภอชลบุรี 3 ราย สะสม 23 รายครับ อาชีพเสี่ยงพบปะผู้คนจำนวนมาก 19 ราย บุคลากรทางการแพทย์ 8 ราย ให้ประวัติเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงต่างจังหวัด 1 ราย สัมผัสผู้ติดยืนยันในครอบครัว 47 ราย จากสถานที่ทำงาน 45 ราย บุคคลใกล้ชิด 25 ราย ร่วมวงสังสรรค์ 9 รายครับ สัมผัสผู้ป่วยยืนยันอยู่ระหว่างสอบสวน 12 ราย อยู่ระหว่างการสอบสวน 92 รายครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ